เอาละครับ แล้วเราก็กลับมาอยู่ที่เกม Delivery Man ใน part ที่สองกันแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อนะครับว่าเราจะไปเจออะไรกันบ้างเนาะ โอเค ไป ตอนนี้นะครับเราได้กุญแจดอกเล็กนะครับ ซึ่งเป็นดอกสีทองนะครับ ได้มาละ อ่า เดี๋ยวใส่ไฟฉายก่อน โอเค รู้สึกว่าข้างบนเนี่ยจะสำรวจ ครบยังวะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปสำรวจข้างบนดูก่อน ไม่แน่ใจนะครับ ไอ้เจ้ากุญแจเล็กเนี่ย มันอยู่ห้องไหนวะ ผมว่ามันน่าจะเป็นห้องที่แบบลับอะไรสักอย่าง อันนี้เปิดไปแล้วนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ กุญแจดอกเล็กเหรอ เรื่องนี้มีบันทึกเหรอ บันทึกของทอมสี่ ตอนเริ่มออกสำรวจไปที่ห้องต่างๆ บางห้องก็ถูกล็อกเหมือนปิดตาย จนเราได้ยินเสียงประหลาดลอยมาตามทางเดิน แล้วก็พบว่าไม่ใช่แค่พวกเราที่อยู่ที่นี่ มีคนอีกมากมายที่ติดอยู่ในที่แห่งนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราจะไม่หลงเหลือความเป็นคนอยู่อีกแล้วก็ตาม ไซมอนพบอาวุธทั้งปืนพกจากร่างของคนคนหนึ่งที่นอนเสียชีวิต เหมือนเขาจะตัดสินใจยิงตัวตาย ทำให้เรามีอาวุธป้องกันตัวสำหรับตอนนี้ อ๋อ จริงๆเหมือนเราเคยอ่านจาก part ที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเรามา recheck กันอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็น ตัวที่เป็นไพ่หรือเปล่า จะมีสองนะครับ อ๋อนี่ไง เราไม่รู้ครับว่ามันจะต้องเรียงยังไงอ่ะ ตอนนี้เรายังแก้ เรายังแก้ puzzle ตัวนี้ไม่ได้ครับ อ่า อ๋อ ทางลงแล้วนี่ เดี๋ยวผมหาก่อน ห้องนี้เหรอ นี่หรือเปล่า ช่องสำหรับไขกุญแจนี่ไง อ่า จัดไป <coughs> อืม ได้อะไรมา ไฟแช็กเหรอ ไฟแช็ก เอามาทำอะไรอะไฟแช็ก ผมว่าข้างบนมันก็ยังน่าจะมีนะ แต่ อืม ไฟแช็ก ควรเตรียมการบูชาให้ครบก่อนจะจุดธูป อ่า ผมว่าละ ก็คือไฟแช็กอะเอาไว้ใช้กับจุดธูปนั่นแหละ แต่ทีนี้เราจะไปหาธูปจากตรงไหน นี่แหละ หรือไม่อย่างนั้นอ่ะ ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับนี่เลยเนี่ย ผมว่าไอ้ตัวนี้ อ่า จะมีห้าโพดำนะครับ ห้าโพดำ จะมีห้าโพดำ ห้าโพดำเหรอ เนี่ยโพดำ สี่ห้า ห้าโพดำ อ๋อ โอเค เราต้องไปดูครับว่าไพ่แต่ละอันน่ะมันอันไหน โอเค ผมพอจะรู้ละ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่าอะไรเป็นข้อต่อไปมันต้องมีห้ามีสองมีเจ็ดเนี่ยเอออ่าข้างบน มันจะมีเนี่ยอ่า จะมีสองนะครับสองหัวใจโอเค สองหัวใจ แล้วก็มีห้องพิเศษนะ มีสองหัวใจอันนี้ไม่มีสองหัวใจอ่ะเดี๋ยวไปไปเช็คก่อนอันนี้ห้องไอ้ห้องเซ็ต สองหัวใจครับพี่เดี๋ยวไปนี่นะ จะได้อยู่บ้านผมอ่ะ คุณใช่ไหม สองหัวใจ เนี่ย อ่า สองหัวใจอ่านี่ไงครับ อ่าส่วนโพดำ ผมเดี๋ยวนะอันนี้เป็นตัว ตัวนี้น่าจะ น่าจะเจ็ดส่วนอันนี้น่าจะเก้า ได้ไหม มีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มีฮะ หรือไม่อันนี้เก้าและอันนี้เจ็ด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ โอ้อ่าได้หัวหมูมา หัวหมู หัวหมู อ่า จัดเตรียมหัวหมูเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราลองเอาไฟแช็ก แล้วเราไม่มีธูปอ่ะเราจะเอาธูปจากไหนอ่ะ แสดงว่าธูปมันจะต้องอยู่ที่ห้องนั้นครับห้องที่มันมีตัวเลขอ่ะข้างบน แล้วเลขอะไรอ่ะ ตัวนี้ไง อ่า ตัวนี้มันเป็นตัวเลข สี่หลักด้วย สี่หลัก อืม จะหาจากไหนวะ ในนี้มันก็ไม่มีอะไรที่จะไขได้แล้วนะ อืม อืม อะไรอ่ะ ฮะ หรือว่าผมคิดไปเองเปล่าวะ สามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ฮะ สาม สาม สามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่ง สองสามสี่ สามเจ็ดหนึ่ง สี่เหรอ เฮ้ย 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 เหรอหรือว่าสี่หนึ่งสามเจ็ด เฮ้ย มันบอกไป โอ้มันมันเดี๋ยวอยู่ข้างบนปะวะ อ่าสี่หนึ่งสามเจ็ด ไม่ใช่ เจ็ดสี่หนึ่งสาม สามเจ็ดสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสามเจ็ด เมื่อกี้มันขึ้นขึ้นอะไรวะ สาม เจ็ดสี่หนึ่งเหรอ สรุปอะไรกันแน่วะเนี่ย สามเจ็ด หนึ่ง สี่ หุย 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 ในที่สุด ในที่สุดกูก็ได้ธูปแล้ว มันมันกระพริบเป็นแพทเทิร์นนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ อ่าธูปได้ละ สามสิ่ง ในที่สุด ได้สักที โอ้ เหนื่อยชิบหาย มา เราจุดธูปบูชานะครับ อุ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ อุ้ยเป็นทางลับ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นด่านใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว เราไปพร้อมกันเลยแล้วกัน ค่อยๆไปพร้อมกันนะฮะ มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวนะผมอ่านอันนี้ก่อน บันทึกของทอมหก ไซมอนมีอาการคลุ้มคลั่งคล้ายกับคนบ้า พยายามจะทำร้ายมาเรีย ผมกับมาเรียปรึกษาว่าควรจะฆ่าเขาดีไหม แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมานาน พวกเราเลยทำไม่ลง ได้แต่ขังเขาไว้ในห้องแล้วล็อกกุญแจไว้ หืม ขังเอาไว้แล้วล็อกกุญแจไว้ แสดงว่าเอามาให้กูฆ่าสินะ ต้องให้กูฆ่าแน่นอนเลย หืมเฮ้ย มา ดอกเดียวจอด ตกใจหมดเลยอ่ะ อ่า โอ้ย ทำไมมันรู้สึกไม่ดีวะ ตรงนี้มี puzzle อีกแล้วครับ ต้องเอาอะไรมาใส่นะครับ เดี๋ยวขอตรงไปข้างหน้าก่อน วิมันมีหลายทาง โอ้อ้าอ้า อ้า โอ้โอ้ โอ้ อีตกใจหมด ว้า แล้วยังไงอะตายปะ ไม่ ลูกศรโอ้เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย มันวิ่งมาแล้ว เอาดี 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 ก็มาเฮ้ย มัน มันไม่ มันไม่สนใจว่ะ โอ้ยโอ้ย แต่มันเสียงมันน่ากลัว โอ้ย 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 เฮียมีอีกปะเนี่ย อุ้ย คุณผู้ชม มือ มือผมเหงื่อออก ตรงไหนมีจุดเซฟปะวะ บันทึกของทอมเจ็ด คืนวันที่สี่ผมได้ยินเสียงมาเรียร้องด้วยความเจ็บปวด ติดต่อกันหลายชั่วโมงก่อนที่จะเงียบไป พอตื่นมาอีกวันเนี่ย สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มาเรียฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอ ทุย มาเรียฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอตัวเอง ภาพของเธอยังคงติดตา และสร้างความเจ็บปวดในจิตใจผมเสมอ ผมนำร่างเธอลงมา แล้วกล่าวคำอะไร ตอนนี้ผมไม่มีอะไรที่จะเสียอีกแล้ว อืม ตรงนี้เป็นทางน้ำ อุ๊ย ไม่ใช่ทางน้ำ เป็นเหว อุ๊ย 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 อ่า ผมขอใช้อันนี้แล้วกันนะ ยิงแม่งเลย หนึ่งดอก โอเค เคลียร์ โอ้ย เจอของ ชิ้นส่วนได้แล้ว แล้วก็ จะเอาตรงนี้ยังไงอ่ะ มันต้องทำอะไรวะ มันจะต้องมีกลไกอะไรสักอย่าง มีอะไรเปล่า อุ๊ย เฮ้ย แองจี้ อ่า อย่าพึ่งดีกว่า <laughs> ขอ ขอ ขอเคลียร์อันอื่นๆก่อน แล้วค่อยไปตามเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะ เนี่ย ตรงนี้ผมยังไม่ได้ไปเลย อันแรกด้วยเนี่ย อันเนี้ย ใช่ปะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้มาเลย อ่ะเนี่ย อ่ะ เนี่ย ผมเพิ่งได้ <laughs> รอก่อนนะแองจี้ มีอะไรปะวะเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยน่ากลัวเดี๋ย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 วมีอะไร มีอะไรเปล่าโอ้ โอ้โอ้ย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  เฮีย เตรียมลูกซองก่อนละ มา โอ้โอ้โอ้ อ่าอ่าเอาเลย มา อุ้ยนี่ล่ะมาดิ มาดิ อืมจูก่อนจูก่อนจูก่อน เดี๋ยวจูก่อน what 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 เดี๋ยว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 ออกก่อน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  ฮ่าโอ้ยเฮ้ย มึง มึงเปิดประตูไม่เป็นใช่ <laughs> มึงเปิดประตูไม่เป็นกูรู้หรอกนะ แน่นี่ละหนึ่งดอกไป โอเคเคลียร์ครับเคลียร์ อันนี้ ปริศนาสีฟ้า อันนี้โอเค ไป let's go ต่อเลย แองจี้ เธอยังหายใจอยู่ ตามตัวก็ดูไม่มีแผลอะไร ผมไม่ได้โดนโจมตีมานะอาจจะอยู่ในบ้านหลังนี้นานเกินไปแล้ว เธอกำลังจะกลายร่างหรือเปล่าเนี่ย เอาละ จะต้องรีบแล้ว โคตรบทละครเลย <laughs> เป็นไปตามบทบาทจริงๆนะหุยจุด save ขออันนี้ก่อน อ่ะ save เลย โอ้ย อย่างน้อยตายก็เออกูว่าไม่ไม่ได้เสียดายเลยอะ เอ่อ มีอะไรอ่ะ น่าจะเอามาใส่ครับเอามาใส่อ่าโอเคเดี๋ยวใส่ดูก่อนแล้วกันนะ หนีเสร็จอันนี้อ่า เคลียร์ ฮ่า easy เฮ้ย ไปกันทุกคน มันจะ jump scare อะไรอีกปะวะ วิตัวอะไรอ่ะ อืม ใช่สิ่งที่เราคิดไหมบีหนึ่ง อืม ยังไงสิ โอ้โอ้ย <coughs> โอ้ อุ้ย จะยิงแล้วมันสตันนะ เออ ล่วงล่วงล่วง อุ้ยแสดงว่าต้องดูข้างบนด้วยอืม เตรียมอุ๊ยเฮ้ย <laughs> ลูกซองเหลือสี่นัดเองนะ เชี่ยตกใจตกใจ หมามึงมามึงมา อืม วี อะไรอ่ะ มีกระสุนให้เก็บก่อนละ อ่ะอ่ะอยู่ไหน มา มาอ่ะหมดเย้ย วัววัดอ่ะ อ่ะ อุ้ยมันมันมันกินอย่างนี้เลยเหรออ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างนี้นี่เองยิงก่อนยิงก่อนเอามึงให้อยู่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหมึงนี่นะมึงนี่นะ โห อะไรอะเซฟก่อน โอ้ โอ้ โอเคอันนี้อะไรอะ อ๋อทางกด โอเคครับอ่าทีนี้เราก็ได้ทางไปต่อละ โอเคโอเค เดี๋ยวอ่า ขอ <laughs> ตอนนี้ผมมือเปียกไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวยังไงแล้วผม ขอพักเท่านี้ก่อนนะฮะขอพักเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับเดี๋ยว ตอนนี้อ่า ต้องบอกตามตรงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมากันต่อนะครับใน Delivery Man นะฮะอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยว ใน part ที่สามเราจะกลับมาอีกนะครับโอเคเจอกันครับผม เฮ้ย